สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุทธ JO2 Official นะครับ มาครับมาดูน้องๆฝึกว่ายน้ำครับ เหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เนี่ย หลังจากเขา ฝึกฝนมาเกือบเดือนหนึ่ง นี่ครับ สิ่งที่ได้ จากว่ายน้ำบ่เป็นเลยได้นี่ครับ ลงสานี่จม นี่ครับ น้องๆลงน้ำนี่จมเลยตอนแรกนี่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะครับไม่มีพื้นฐานมาเลย นี่ครับ วันนี้สามารถว่ายกลับ 3-4 เที่ยว ระยะทาง 25 เมตรว่ายได้สบายเลยครับ นี่ครับ สบายสบาย ซ้อมเกือบทุกวันครับนี่ จากน้ำหนักตัวเยอะๆตอนนี้ลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ กล้ามเนื้อกระชับขึ้นเยอะเลยครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนจังหวะเพื่อนได้อะ มันจะไปเรื่อยๆ
แต่ว่านับตังเก่งก็มูตัวจะบอกโอ้ นับตังสุดยอด
ถ้าจังหวะเพิ่นได้มันจะไปเรื่อยๆ
นับตังเหนื่อยไหม ได้อยู่ใช่ไหมลูก
ได้อีก10 รอบก็ไม่เหนื่อยนั่น
เอาพี่2 รอบแล้วนะครับพี่เป็นอะไร นี่
<laughs> มาแม่ มาแม่ มาเร็วๆอย่าหายใจดน มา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  ปล่อยตัวปล่อยตัวเบาๆปล่อยตัวเบาๆ ปล่อยตัวเบาๆนะปล่อยตัวเบาๆเลย เนี่ยผิวกว่าพี่ ไม่ลงโตน้ำจม <laughs>
มาหลายมือเหรอ
ครับ เพิ่นฝึกโดนแล้วครับแต่ว่าเพิ่น
บ่ค่อยได้มากหรอกค่ะ
แม่น เพิ่น มาวันเสาร์วันอาทิตย์ ส่วนมาก ครับ
ต้องต่อเนื่อง
กอดเสาแน่นเหมือนปิงเลย กอดเสาแน่นเหมือนปิงเลย
พี่อยู่นานอยู่ได้ มันต้องซ้อมตลอดอีหลีเนาะค่ะ
ครับแมน
มันต้องมาตลอด
ถ้ายังบ่หนาวคักๆอ่ะ มาก็ได้
เมื่อวานพาไปซ้อมสระว่ายน้ำใกล้บ้าน
บ่
สบายใจใกล้บ้านนั่นน่ะ
อ๋อ
มันละบ่ใหญ่พวกนี้ไปไปบ่กี่ครั้งก็ถึง
โดดตู้มไว้ก็ถึง
แม่นค่ะ
แมน คือถ้าอยากต้องการกำลังเนี่ย กึ่งมาตรฐาน
เมื่อวานนี่ขี้คร้านเข้ามาในเมือง
กึ่งมาตรฐานต้อง25 เมตร
ที่แรกเตรียมตัวมาโค้ชพอดีโค้ชว่าอย่าเลยลูกเอาใกล้ๆเนอกกันเลย
แมน <laughs>
ซ้ำไปหลังซื่อๆค่ะบอกว่า
โยนสโตรกให้สุดแขนก่อนนะพี่พีนะ วางสโตรกให้สุดแขนปะทางสั้นลูก ไปเร็ว
สาวสวยมาแล้ว
เป่าลมเป่าลม เป็นไงบ้าง จังหวะผ่อนลมหายใจน่ะ จับจังหวะการผ่อนลมหายใจให้ได้ นะ ดึงให้เต็มสโตรกไว้ก่อน ยังไม่ต้องดัดแขนงอแขนยังไม่อะไร ยกแขนขึ้นสบายๆตามสบายเลย นะ พอเราเริ่มชินแล้วเราค่อยปรับแขนใหม่อีกทีนึง ถ้าเราปรับแต่ตอนแรกน่ะ ไหล่มันจะติด มันจะไม่เป็นอิสระของมันเวลาว่ายความเร็วอ่ะ มันจะไปช้า นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับสวัสดีครับ